สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอซ์ค่ะ
แตงโมค่ะ
พวกเราเป็นพนักงานตลาดนัดระยองเคหะภัณฑ์
ศูนย์รวมกระเบื้องสุขภัณฑ์และของแต่งสวนค่ะ
เตรียมพบกับงานฉลองครบรอบ 1 ปี ตลาดนัดระยองเคหะภัณฑ์ ที่จะมาพร้อม Concep สวย ถูก ดี ภายในจะมีกระเบื้องลายสวย สุขภัณฑ์ราคาถูก สินค้าคุณภาพดี ทางร้านพร้อมจัดหนักจัดเต็ม เพื่อตอบแทนลูกค้าที่ใช้บริการเรามาตลอด 1 ปีค่ะ
ภายในงานมีสินค้าลดราคาพิเศษมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์ กระเบื้อง สีและเคมีภัณฑ์นะคะ รวมถึงสินค้าตกแต่งสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกปูสนาม แผ่นปูทางเท้า เรียกได้ว่ามาที่เดียวจบครบทุกเรื่องบ้านเลยค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีโปรดีๆมาแนะนำ เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าที่ตลาดนัด มีสิทธิ์รับบัตรน้ำมันสูงสุดมูลค่า 2,500 บาท ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ลูกค้าได้ลุ้นกันทุกๆอาทิตย์
โอ้โห ทั้งลดทั้งแจกกันขนาดนี้นะคะ แถมยังได้ลุ้นของรางวัล พลาดไม่ได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 ค่ะ
จับฉลากและประกาศรายชื่อผู้โชคดีผ่านเพจตลาดนัดระยองเคหะภัณฑ์ ทุกๆวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกา
คุณจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่ กดติดตามเพจ และมาเลือกดูสินค้ากันเยอะๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หากลูกค้าสนใจเข้ามาชมสินค้านะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่เส้นบายพาส 36 หรือสนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0842424979 หรือจะแอดไลน์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วมากันเยอะๆนะคะ
แล้วมากันเยอะๆนะคะ